เรื่องราวของพ่อท่านทองแห่งวัดป่ากอสุวรรณารามอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาจะเป็นอย่างไรต่อไปเราพักกันสักครู่ครับ
เมื่อตอนแรกๆผมมาพอ2516นะครับผมมาช่วยหลวงปู่ขุดบ่อน้ำข้างหลังแล้วเพราะว่ามีบ่อน้ำก็มีศาลาหลังเล็กๆหลังเดียว
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังนี่ก็ ออกไปทำงานอื่นแล้วก็ช่วงนี้ก็มาช่วยแกเมื่อปี 32 นี่ก็มาช่วยประมาณตอนนี้ก็10
ครับ
ปีแล้วมาช่วยสร้างวัตถุมงคลให้แกมั่งแล้วก็ช่วยต้อนรับแขกต่างประเทศบ้างมาเลบ้างสิงคโปร์บ้าง ก็ปกติตอนที่ว่าเขาไปมาเลไปสิงคโปร์ผมต้องไปเป็นล่ามให้แกพอพูดภาษาจีนได้นิดๆหน่อยๆแบบนั้นไม่มาก
ครับ ครับช่วงที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่นะครับ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับในปฏิปทาของท่านกับแขกที่มาหาท่าน
ส่วนมากมาหาทวดเนี่ยมีเมตตาสูงทวดนะเป็นคนที่ว่าถ้าว่าคนลำบากมากแกจะช่วยเหลือหมดไม่ว่ามาบอกไม่ว่าจะมาหลอกมาหลอนก็เยอะนะแต่ว่าแกก็ช่วยอย่างเดียวคือแกถือปฏิพันธ์อย่างเดียวว่ามาช่วยคนเป็นสิ่งสำคัญแกบอกว่านะทวดจะเป็นคนไม่ถือตัวถ้าใครมาหาทวดเนี่ยนะ ถ้าแกนอนหลับนี่แกบอกว่าให้ปลุกเพราะเขาตั้งใจมาจากต่างประเทศที่มาช่วยเหลือทวดนี้เขาตั้งใจมาแล้วเขามาเพื่อมา นับถือศาสนาพุทธเขาจะมาไหว้กับ แบบทวดแล้วก็มา แบบนับถือทวดด้วยนะส่วนมากคนที่มาเนี่ยเขาจะ เป็นเขาเรียกว่าศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วใช่ไหมตอนเช้าตื่นขึ้นมาแกไปบิณฑบาตแบบนั้นที่ไปบิณฑบาตที่หาดใหญ่แล้วก็กลับมาก็ไปเช่าของที่ได้มาแกไม่ฉันแกไปฉันเจใช่ไหมแกก็ไปแจกชาวบ้านแบบนั้นแหละโรงเรียนที่ว่าเด็กเล็กๆกำพร้าเนี่ยก็ไปแจกทั่วแล้วก็ พอตอนไปบิณฑบาตก่อนบิณฑบาตนะแกก็สมาธิสวดมนต์ก่อนแล้วก็รวมกับพระลูกวัดมานั่งสมาธิสวดมนต์กันเป็นประจำ ในช่วงบ่ายนี้ก็ตอนนี้แกก็ชรามากแล้วก็แค่ไปสวดมนต์คนเดียวในห้องแบบนี้นั่งสมาธิแบบนี้กรรมฐานแบบนี้
ท่านผู้ชมครับประวัติของพ่อท่านทองแห่งวัดป่ากอสุวรรณารามอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานั้น ตลอดเวลากว่า 70 พรรษาในร่มกาสาวพัสที่พ่อท่านทองใช้ชีวิตออกจาริกธุดงค์แสวงหาความสงบวิเวกตามป่าเขาผ่านสำนักครูบาอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมมามากมาย และในช่วงที่กลับมาสู่นาหม่อมจังหวัดสงขลาท่านได้อยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมหลายแห่งแต่ละแห่งก็แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเช่นที่เขาลูกช้างซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมมาก่อน ได้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่หลายพรรษาและต่อมาก็ได้ส่งลูกศิษย์ที่เป็นชาวสิงคโปร์ไปอยู่ดูแลแทน แห่งที่สองสำนักสงฆ์แสงสุวรรณ ได้อยู่ปฏิบัติธรรมถึง3 พรรษาและได้สร้างความเจริญให้กับสำนักสงฆ์แห่งนี้มากมาย แห่งที่สามวัดพลีควายอยู่จำพรรษา2 พรรษา ช่วยดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆแห่งที่สี่วัดบ้านไร่ ท่านอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่2 พรรษา ได้สร้างเสนาสนะสงฆ์ให้เจริญรุ่งเรือง โดยปกติพ่อท่านทองจะไปอยู่ปฏิบัติธรรมในป่าช้าเป็นส่วนใหญ่ แห่งที่5ที่ป่าช้าโคนาว ซึ่งแต่เดิมบริเวณนั้นเป็นที่เผาศพมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มไปหมดลือกันว่าผีดุนัก ชาวบ้านไม่กล้าที่จะเดินผ่าน พ่อท่านทองก็ได้ไปปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น แห่งที่ 6 วัดเขาวังเชิง พ่อท่านทองอยู่ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และยังมีอีกหลายแห่งจนกระทั่งมาถึงสำนักปฏิบัติธรรมป่ากอซึ่งเดิมมีสภาพเป็นป่ามีต้นไม้ขึ้นเป็นหมู่หมู่ ซึ่งก็เรียกกันว่ากอรวมกันหนาแน่นเต็มไปหมดชาวบ้านเรียกตามสถานที่นั้นว่าป่ากอ ประมาณปีพ.ศ. 2514 นายแดงได้อุทิศที่ดินถวายให้เป็นที่ตั้งสำนักปฏิบัติธรรม โดยเริ่มแรกมีการสร้างโรงธรรมขึ้นก่อนแล้วพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นกุฏิสงฆ์เป็นศาลาวิหารเจริญขึ้นโดยลำดับ พ่อท่านทองได้มาอยู่ปฏิบัติธรรมณสำนักแห่งนี้จนมีพระภิกษุในถิ่นนั้นและจากสถานที่อื่นๆมาอยู่อีกหลายรูป จนเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงมายาวนานตามตำนานกล่าวว่าตลอดเวลากว่า 20 ปีพ่อท่านทองได้พำนักสถานที่แห่งนี้มีญาติโยมสาธุชน ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมากราบไหว้นมัสการกันมากมาย คณะศิษย์ที่ใกล้ชิดก็ไม่อยากจะให้ท่านต้องจาริกธุดงค์ไปอยู่ที่อื่นอีกเพราะเห็นว่าพ่อท่านทองได้เจริญพรรษาโปรดญาติโยมได้เป็นที่พึ่งพายึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนที่นี่ต่อไป จากสำนักปฏิบัติธรรมป่าก่อ หลังจากที่พ่อท่านทองได้ประจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็เจริญรุ่งเรืองอาศัยแรงศรัทธาและบารมีธรรมของท่าน จนได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดที่มีนามว่าวัดป่ากอสุวรรณารามเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2540 และหลังจากนั้น 4 เดือนพ่อท่านทองก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส
ข้าประวัติเรื่องเล่ากับท่าน ท่านบวชอยู่สี่พรรษานะตู่ดงนะ บอกชาติเดียวนั้นท่านนี้อุปชาเข้าป่าเลย ท่านไม่สอบเรียนสอบอยู่ตำดงตำป่าตำสหัส นั่นนะ ก็นี่ก็เริ่ม ออกมา จากป่าก็เมื่อว่า กำลังมัน เดินไม่รอดแล้ว จากทำเขาลูกสร้างก็มาสร้าง ที่เป็นอำเภออยู่เดี๋ยวนี้แหละป่าชาจีนนะ
ครับ
นั่นในวัดแรกนะ ทีนี้ก็ มาตรงนี้ก็20 ปีแล้วได้เป็นวัดขึ้นมา
ปู่ครับปู่ตอนนี้ปู่กำลังจะสร้างอะไรกันไหมครับ
คือว่าจะสร้างหลังเดียวนั้นนะก็เสร็จแล้วยังคู่นามกับซุ้มประตู
สร้างอะไร
กำลังก่อสร้าง2,500,000
ซุ้มประตูกับตรงนี้อะไร
ที่พัก
ที่พักสงฆ์
ที่พักสอง
ที่พักสงฆ์ที่พักสงฆ์ฮะ
ชั้น
เสร็จหรือยังครับ
สองชั้นกำลังทำ
ยังกำลังก่อสร้าง
ต้องใช้เบี้ยไหมครับ
ค่าจ่ายเบี้ยมากไหมตอนนี้
2,700,000
2,700,000นะ
คือว่าเมียลูกหลานเนี่ยมาจากมาเลเซียมาถวายกันหลวงพ่อก็กุศลธรรมมาก็กุศลธรรมไป
ครับผมทราบว่าหลวงปู่มีอะไรทำหมด
แล้วมา
ผมทราบ
คือว่า เราเก็บไว้มันเป็นกิเลส มาฉันไม่เก็บมาสะสม
ท่านผู้ชมทุกท่านถ้ามีโอกาสล่องใต้ไปถึงหาดใหญ่แล้ว อย่าลืมไปกราบนมัสการพ่อท่านทองสุสวโร แห่งวัดป่ากอสุวรรณารามอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา ถึงแม้ว่าท่านจะมีอายุมากแล้ว แต่ท่านยังสงเคราะห์ญาติโยมสานุศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือไปกราบไหว้ท่านโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย และในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านจงรับพรอันประเสริฐเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองจากพ่อท่านทองสุสวโรโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
ผู้อำนาจพระบารมี พระมหากรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณสัทธาธิกาวิริยะธิกาสัพพันธรังสีรัศมีของพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์เจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้าพระบรมโพธิสัตว์เจ้า พอตรวจจางง่ายพอตรวจลินดำสมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพ่อควงหลวงพ่อคลายเทวดาขวาดินอากาศธาตุดินน้ำลมไฟ ที่ล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของชาวโลกขอ แม่จงมาดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยขอห้ามยามรายเจ้ากรรมนายเวร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอดีตอนาคตปัจจุบันขอให้สิ้นไปหมดไปด้วยแรงศรัทธาของลูกหลานที่น้อมเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาจิตใจให้ชุ่มชื่นเบิกบานแจ่มใสปราศจากเครื่องขุ่นมัว พระบารมีมาปกเกล้าปกหม่อม อากาศธาตุที่ล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของชาวโลกขอแม่ช่วยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยเพราะห้ามยามรายเจ้ากรรมนายเวรขอให้สิ้นไปหมดไปกายกรรมซ้ำวจีกรรมที่มโนกรรมซ้ำ กรรมมันนึงอันใดที่โลกล้านได้ประมาทประตังโดยกายและวาจาใจอดีตอนาคตปัจจุบันก็ขอให้สิ้นไปหมดไปโดยแรงศรัทธาลูกหลานคุณศีลคุณทานในถึงคุณพ่อคุณแม่จายันโตโพธิยามุเลตกยานังนันติวัฒโนเอวังตวังจโยโหงจยัตตยมังคะเลอปราจิตปันลังเกติเสปตวิโภคเนอภิเสเกตพุทธานังอังคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง เลิกงามยามดีสุนัขตังสุมังคลัง ว่าเลิกงามยามดีมีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัวเรือนปราศจากทุกโศกโรคภัยและ อยู่ดีกินดีนะ เฮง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 ตอนนี้เขาตอนนี้เขา